สวัสดีจ้า วันนี้พามาชม ความสวยงามของต้นมะเขือเหลือง ดูสิคะเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมคะ ขาวเต็มต้นเลย จากวันนั้นนะคะที่งามมากๆเลยนะคะ ผ่านมา 2-3 วัน มาดูอีกที ก็เป็นสภาพนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพี้ยสีขาวๆนะคะ เต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ คงไม่รอดแน่ๆนะคะ ลูกกำลังเต็มต้นเลย นี่นะคะ เพี้ยเขาเรียกเพี้ยอะไรอ่ะ นี่นะคะ เต็มหมดเลยตามต้นใต้ใบ ตามกิ่ง ตามก้านดูสิคะ เห็นไหมคะ มียาอะไรใช้ฉีดบ้างไหมคะ ตายแน่ๆ ไม่รอดแล้วนะคะ เริ่มที่จะเหี่ยวแล้วนะคะ ใบเบยเหี่ยวแล้ว เพี้ยแล้วก็จะมีมดแดงด้วยนะคะ ตามโคนต้นจะมีมดแดงอยู่ด้วย แล้วก็ขึ้นมาบนต้นนะคะ เหี่ยวเฉา อยู่ใกล้กับตอกอตะไคร้นะคะ มะเขือเหลืองต้นนี้จะขึ้นเองนะคะ สมพรไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นเองก็ตายเองนะคะ เพื่อนๆ มียาอะไรฉีดบ้างเอ่ย เหี่ยวแล้วนะคะ ใกล้จะตายแล้วด้วย ก็ถ่ายมาให้เพื่อนได้ชมนะคะ จากวันนั้นที่งามนะคะ มาวันนี้เหี่ยวใบเริ่มร่วงแล้วนะคะ เพี้ยอะไรแดง นี่นะคะ นู่นก็จะเป็นต้นมะละกอใบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ